สวัสดีครับนักบินน้อยครูวนานะครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ ก็ตามสัญญานะครับ ก็จะพา เพื่อนๆแล้วก็น้องๆนะครับ มาทำเครื่องร่อนปล่อยด้วยมือนะครับ เกณฑ์สพทนะครับ หลังจากที่ ใน ตอนแรกนะครับ ก็เป็นการแนะนำอุปกรณ์ในการประกอบสร้างนะครับ ส่วนวันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาวาดแบบเครื่องร่อนปล่อยด้วยมือนะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่ เล่นกลางแจ้งก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าที่โรงเรียนนะครับก็ น้องๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็ไม่มีอาคารในการปล่อยนะครับ ก็ต้องใช้สนามฟุตบอลในการปล่อยนะครับ ก็จะเพิ่มน้ำหนักให้เครื่องร่อนนะครับ ปกติคุณครูวนาก็จะทำอยู่สองรุ่นนะครับ เครื่องร่อนที่ เป็นรุ่นที่ปล่อยในอาคารนะครับ หรือปล่อยใน indoor นะครับ แล้วก็เครื่องร่อนที่ปล่อยนอกอาคารนะครับ หรือเป็นเครื่องร่อนประเภท outdoor นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ได้โฟมนะครับ 5 มิลนะครับ เพื่อมาทำปีกของเครื่องร่อนนะครับ นี่ก็จะตัดมาประมาณนี้นะครับ ในส่วนของโฟม 3 มิลก็จะไว้ทำหางแล้วก็หางระดับนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไม้ลำตัวนะครับ เป็นไม้แขมหรือไม้ที่ นิยมนำมาทำเป็นด้ามไม้กวาดนะครับ หรือเพื่อนๆน้องๆมีไม้อย่างอื่นนะครับ ที่สามารถนำมาใช้ได้นะครับ ที่มีความเบาและก็แข็งแรงนะครับ ก็สามารถนำมาใช้ได้เช่นกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะมาทำการ วาดแบบ ปีกเครื่องร่อนซะก่อนนะครับ ที่เป็นโฟม 5 มิลนะครับ แล้วก็ ดู ว่าจะเอาในด้านไหนที่สวยงามนะครับ อันครูนาก็จะใช้ปีกนะครับ ยาวอยู่ที่ 54 เซนติเมตรนะครับ ก็จะวัดครึ่งไว้เลยนะครับ 54 เซนติเมตรนะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับก็จะเป็น 27 เซนติเมตรนะครับ สำหรับความยาวนะครับ ก็จะเป็นในด้านของ ความกว้างนะครับครูนาใช้อยู่ที่ 10 เซนติเมตรนะครับ ความกว้างนะครับจะใช้อยู่ที่ 10 เซนติเมตรนะครับ ก็จะวัดครึ่งนะครับ ทั้งด้านบนและก็ด้านล่างนะครับ 54 เดินมานิดนึงครับ เราก็จะวัดครึ่งไว้ด้วยนะครับ จากนั้นก็ขีดเข้าหากัน โอเคครับ เราก็จะวัดส่วนของครึ่ง ของปีกนะครับ เพื่อให้ปีกมี ความยาวนะครับ ทั้งสองด้านเท่ากันนะครับ เพื่อความสมดุลของเครื่องร่อนนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับในด้าน ปลายปีกนะครับ คุณครูวนาก็จะวัดเข้ามา อยู่ที่ 13 เซนติเมตรนะครับ ที่ 13 เซนติเมตรนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น 13 นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น 14 นะครับ รวมกันก็เป็น 27 นะครับเอาอีกด้านหนึ่งนะครับ ปลายปีกครับ 13 เซนติเมตรครับ เราก็จะทำปีกเป็นรูปแบบ 4 ท่อนนะครับ อันนี้นะครับ จากนั้นนะครับในส่วนของ ปลายปีกนะครับครูจะวันนานะครับ ก็จะวัดเข้ามาอยู่ที่2 เซนติเมตรนะครับ ก็จะขีด ยาวจากกลางมาเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยในการลดแรงต้าน ของเครื่องร่อนนะครับ แล้วก็จะทำให้เครื่องร่อนนั้นขึ้นได้สูงนะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้ก็จะ วัดลงมาครับ2 เซนติเมตรเช่นกันครับ เพื่อจะทำมุมตัวนี้นะครับ ช่วยลดแรงต้านอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวตอนไปขัดเราจะขัดให้โค้งมนครับ ดูอีกด้านหนึ่งครับ ก็จะเป็น2 เซนติเมตรครับ ปลายปีกวัดลงมา จากนั้นก็จะขีดจากเส้นกลางครับ เข้าไปหากันนะครับ ก็จะวัดอีกรอบนึงนะครับ เป็น2 เซนติเมตร ก็จะขีดเข้าไปครับก็ได้ประมาณนี้ครับ จากนั้นนะครับก่อนที่เราจะตัดนะครับ หรือเพื่อนๆจะอาจจะตัดออกมาก่อนก็ได้นะครับ หรือจะอาจจะตัดมาก่อนก็ได้แต่ครูนาก็จะทำครั้งเดียวเลยนะครับ ก็จะวัด ในส่วนนี้ลงมาส่วนที่จะขัดนะครับ 1.5 เซนติเมตรครับ วัดลงมาในส่วนที่จะขัดด้านหน้านะครับของปีกนะครับ ให้มีความคมเพื่อที่จะ ขึ้นได้สูงแล้วก็ลดแรงต้านนะครับในการส่งเครื่องร่อนนะครับ เพราะว่าการส่งเครื่องร่อนเราต้องใช้แรงเยอะนะครับ แรงต้านก็จะเยอะตามนั้น ฉะนั้นเราก็ต้องขีดตัวนี้ไว้ เพื่อให้ขัด ให้คมนะครับ แล้วก็ จะได้ขัดเป็นรูปแอร์ฟอยล์ของปีกเครื่องร่อนนะครับ โอเคนะครับ ดังนั้นในส่วนที่จะไม่ขัดนะครูนาเอาแบบ ง่ายๆเลยไม่ต้องขีดหลายครั้งก็จะขีดจากปลายเลยครับจากปลายปีกด้านหนึ่งมาหาปลายปีกด้านหนึ่งอย่างนี้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ในส่วนนี้เราจะไม่ขัด เราเขียนไว้ก็ได้ครับเมื่อลูกๆเราลืมครับ เราอาจจะตรงนี้ขัด ให้คม ขัดให้คม ตัวนี้ไม่ขัด ในส่วนนี้จะไม่ขัดนะครับ โอเคนะครับก็ จะได้ปีกนะครับ เราก็จะทำการตัด ครับก็จะทำการตัด ให้ได้ตามรูปนะครับที่เรา ได้ตามรูปนะครับที่เราวาดแบบไว้นะครับ น้องๆมือใหม่อาจจะใช้ไม้บรรทัดในการทาบก่อนครับ ถ้าใครชำนาญแล้วอาจจะ ตัดเลยก็ได้นะครับ ครูนาก็จะ ตัดตามเส้นรอย ที่เราวาดไว้เลย ส่วนปลายปีกครับตัดออก อีกด้านหนึ่งครับเราก็จะตัดเหมือนกันครับ ตามรอยครับ การใช้ของมีคมนะครับก็ระมัดระวังนะครับในการตัด มือใหม่ครับแนะนำให้ใช้ไม้บรรทัดนะครับในการทาบก่อนครับ โอเคนะครับเราก็จะได้ในส่วนของปีกนะครับเพื่อไปทำการขัดนะครับเดี๋ยวเราจะวางไว้ก่อนนะครับจะได้ไปขัดพร้อมกันกับหางดิ่งแล้วก็หางระดับนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาทำ หางดิ่งกับหางระดับนะครับ เราก็จะวาดแบบเช่นกันนะครับ หางระดับนะครับคุณครูนาใช้ ความยาวนะครับอยู่ที่ 14 เซนติเมตรนะครับเรา ก็จะแนะนำให้ลูกๆนักเรียนนะครับในชุมนุมในวัดครึ่งตลอดนะครับ14 วัดครึ่งก็จะเป็น 7 นะครับ จากนั้นนะครับความกว้างนะครับคุณครูนาจะใช้อยู่ที่ 5.5 นะครับ ความกว้างอยู่ที่ 5.5 นะครับ ก็จะวัดให้ได้ก่อน 4 ตรงนี้นะครับ 7 ตรงนี้นะครับ เราก็จะวัดครึ่งแบ่งครึ่งไว้เลยนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นครับในด้านหน้าเราก็จะ วัดเข้ามาอีก2 เซนติเมตรนะครับตอนนี้ในส่วนนี้จะ ทำให้ด้านหน้านะครับ ให้มีความคมนะครับแล้วก็ ลดแรงต้านนะครับ ก็จะทำการขัดเหมือนกันนะครับ ปกติหางดิ่งกับหางระดับนะครับคุณครูนาใช้โฟม 3 มิลนะครับ ก็จะขัดให้เหลือประมาณสัก 1.5 มิลนะครับ เพื่อที่จะได้ส่งเครื่องได้สูงแล้วก็ลดแรงต้านนะครับ แต่ก็ยังคงความแข็งแรงไว้นะครับ ถ้าหางดิ่งหางระดับไม่แข็งแรงนะครับ การเหวี่ยงเครื่องร่อนก็จะขึ้นไม่ได้สูงนะครับ ก็จะ ไม่แข็งแรงก็จะเหวี่ยงไม่สูงนะครับ นี่ก็จะเป็นหางระดับนะครับ ในส่วนของหางดิ่งนะครับ ครูนาก็จะใช้อยู่ครึ่งหนึ่งของหางระดับนะครับ น้องๆอาจจะวาดเอาใหม่หรือ ขีดทาบไว้อย่างนี้เลยก็ได้นะครับ เพื่อความง่ายครับ ก็จะตัดเอาครึ่งหนึ่งเลยนะครับ เพื่อ น้องๆฝึกใหม่ก็จะได้ จำได้ง่ายนะครับ จะได้ อันนี้นะครับส่วนนี้แต่เราต้องไปขัดก่อนนะครับ ขออนุญาตวางไว้ก่อนนะครับรอไปขัดด้วยกันนะครับ ต่อไปนะครับก็เหลือตั้งปีกนะฮะตั้งปีกเราก็จะใช้ โฟมในส่วนที่เป็นเศษโฟมที่เหลือที่ตัดออกมาเมื่อกี้ครับ ตัวไหนที่สวยๆที่จะสามารถทำได้เราก็ใช้ตัวนั้นได้เลยนะครับ ในส่วนของตั้งปีกนะครับครูวนาก็ใช้ ความยาวนะครับอยู่ที่ ปกติครูวนาจะใช้อยู่ที่ 5 เซนติเมตรนะครับครูนาใช้อยู่ที่5เซนติเมตร5เซนติเมตรนะครับเพื่อที่จะได้ปรับได้ง่ายสำหรับน้องๆมือใหม่นะครับ หรือท่านใดนะครับอยากจะเพิ่มความยาวไปอีกก็ได้นะครับ ในส่วนด้านหน้าก็จะเพิ่มเข้ามา1เซนติเมตร เพื่อจะทำให้แหลมเพื่อน้องๆจะได้ไม่ลืมนะครับ ส่วน ตั้งปีกความสูงนะครับด้านหน้าคุณครูนาจะใช้อยู่ที่ 1.2 นะครับ ด้านหลังก็ใช้อยู่ที่ 1 นะครับเซนติเมตรนะครับ ก็จะขีดเข้าหากันก็ปกติจะใช้ ครูนาจะใช้ ตั้งปีกนะครับด้านหน้าจะสูงกว่า ด้านหลังอยู่2มิลลิเมตรนะครับก็ ใช้ประมาณนี้นะครับ นี่ต้องตัดให้ ชัวร์ให้ ได้ประมาณนี้ครับ โอเคนะครับเราก็ได้ทั้ง ปีกนะครับ หางดิ่งหางระดับแล้วก็ตั้งปีกเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราจะรอขัดนะครับ